ก่อนจะเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ ล้วงหัวใจ ดาวโอเกต เล่าจุดเริ่มรัก แกงส้ม สู่ ห้า ปีของความเอาใจใส่ นับเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่แฟนๆต่างก็ให้ความเอ็นดูแถมยังลุ้นให้มีข่าวดีหนักมาก สำหรับดาวโอเกะณัฐภัสสรและแกงส้ม ธนไทยอัด ดบล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับฝ่ายหญิงในงานแถลงข่าวละครเวทีแห่งปีพิศวาสเดอะมิวสิคัลณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปอัปเดตความหวานรวมถึงล้วงลึกจุดเริ่มต้นความรักซึ่งตอนนี้เป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีแล้วที่เจ้าตัวและแกงส้มธนทัศน์ได้มีโอกาสดูแลหัวใจของกันและกัน ความรัก ห้า ปีเป็นยังไงบ้าง ดีค่ะแฮปปี้ค่ะก็เจอกันที่นี่จริงๆก็เจอกันก่อนหน้านี้แต่ว่าเพิ่งได้มารู้จักกันจริงๆก็ที่นี่แหละ ย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไร มันเริ่มได้ยังไงเหรอก็ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะพอเวลาผ่านไปเราเจอกันบ่อยมากขึ้นด้วยความที่ละครเวทีเรื่องนี้มันเป็นละครที่แบบเราใช้เวลาเยอะมากใช้เวลาทั้งปี เราก็เลยแบบ connection กันตลอดเจอกันอยู่ตลอดก็เลยเหมือนแบบจับพลัดจับผลูมาคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็เฮ้ยเธอก็ดีเธอก็ใช้ได้ไหนมาลองคุยกันดูไหมประมาณนั้น จริงๆดาวตอนแรกก็ต้องใช้สติเยอะเหมือนกันเพราะด้วยความที่เขาเติบโตมากับการประกวดซึ่งเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่ารู้สึกขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนเขามาจนถึงตอนนี้หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเริ่มเปิดตัวกันแรกๆคือช่วงแรกๆเราเองก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเขาขนาดนั้นมันเป็นช่วงเวลาแรกๆอะเนอะที่เราทำความรู้จักกัน ซึ่งมันก็ดีแล้วเราโอเคที่จะคบกันเงียบๆไปก่อนแต่ว่าตอนนี้มันผ่านมาห้าปีแล้วเราเองก็จะสามสิบห้าแล้วก็รู้สึกว่าคงจะไม่มีใครว่าแล้วและก็เลยรู้สึกว่าด้วยเวลาต่างๆมันเหมาะสมแล้วด้วย เคยท้อจนอยากยุติความสัมพันธ์ไหม ไม่เคยเลยค่ะคือเราไม่เคยต้องการอะไรจากเขาเพิ่มเพราะเขาไม่เคยขาดอยู่แล้วเขาก็ take care ค่ะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เคยออกไปข้างนอก ไม่ได้ใช้ชีวิตปกติอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ยังให้เวลาและก็ยังใส่ใจเราการเดินทางห้าปีของเราเป็นการเดินทางที่ดีค่ะ คือเราบอกเขาว่าเราชอบดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าปกติพี่ๆทุกคนเวลาวันวาเลนไทน์ก็จะซื้อดอกกุหลาบให้ใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ก็ตะบี้ตะบันซื้อดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าให้แต่รู้สึกว่าวาเลนไทน์มาห้าปีเปลี่ยนไหมเพราะเป็นไฮเดรนเยียหมดเลยหัวเราะ น้ำหอมก็เหมือนเดิมคือครีเอทีฟเรื่องอื่นแต่ว่าเรื่องนี้ขอเที่ยงตรงไม่มีปัญหา งานแต่งต้องเป็นช่อไฮเดรนเยียไหม ถ้าเขาจะเซอร์ไพรส์เขาก็จะเซอร์ไพรส์เป็นไฮเดรนเยียนี่แหละเพราะเขาคงคิดอย่างอื่นไม่ออกแล้วเหมือนกัน เขาใส่ใจหรือเขากลัวเรา เขากลัวหนูเหรอคะหัวเราะอ๋อกลัวไม่ถูกใจเอ๊ะหรือว่าเขาขี้เกียจคิดด้วยแล้วนะ เขาเคยซื้อของมาแล้วไม่ถูกใจไหม ไม่ค่อยนะคะเพราะเขาจะถามก่อนนะบางทีอพอถามก่อนก็จะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ยกเว้นเรื่องดอกไม้นี่แหละเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์ เราเป็นฝ่ายที่ชอบ support เขาใช่ไหม ถ้าผ่านสื่อทุกคนก็จะมองว่าเราต่างคนต่างมีความมั่นใจดูเท่จังเลยมีความสดใสตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วเราสองคนเป็นคนที่ขาดความมั่นใจทั้งคู่มีปมด้อยต่างๆที่ต้องแบบคอยสนับสนุนกันตลอด แต่เขาก็จะคอย cheer up เราตลอดอย่างเรื่องร้องเพลงที่ทุกคนมองว่าเราก็ร้องเพลงได้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่กว่าเราจะก้าวผ่านมาได้มันก็นานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพราะตอนเด็กๆที่เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับมันเท่าไหร่เราก็มักจะโทษตัวเองอยู่เสมอเลยว่าเราไม่เก่งแน่เลย เพราะว่าตอนเด็กๆไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดกว่าจะก้าวผ่านมาได้ก็มีเขานี่แหละที่คอยสนับสนุนว่า คุณทำได้มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เชื่อในตัวเองด้วยซ้ำด้วยแบบว่าเขาเชื่อในตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งมันไม่ดีหรือถ้าเราล้มก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังเชื่อและคอยให้กำลังใจเราอยู่มันก็เลยทำให้ดาวก้าวผ่านอะไรมาหลายๆอย่างได้ค่ะ หวานขนาดนี้ต้องแต่งแล้วแหละ ก็เห็นไปบอกในรายการเหมือนกันแบบว่าเออเขาพูดเหมือนกันว่าวันนี้โดนไม่รวมดาวก็คุยกันบ้างนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าวันที่สิบหกเดือนนี้ดาวถูกสักหกใบรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวดาวขอเองก็ได้เพราะเป็นผู้หญิงยุคใหม่หัวเราะ แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ ถ้าไม่ถูกก็รอต่อไปได้แค่จองโต๊ะกินข้าวแล้วกันหัวเราะ เรื่องความพร้อมเราสองคนพร้อมไหม หนูอายุเยอะมากแล้วอะเหนื่อยกับการเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วอะแล้วรู้สึกว่าห้าปีที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เรารับกันไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าณตอนนี้นะคะทุกคนถ้าเลิกกันก็อย่าแช่งนะคะตอนนี้รู้สึกมั่นใจประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ จริงๆก็เตรียมฝากไข่แล้วเหมือนกันค่ะ standby รอแล้วเมื่อไหร่ you จะขอ I แต่ว่าก็ยินดีที่จะให้เขามาขอ แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่เขาเพราะพูดอย่างนี้เราไม่อยากให้เขากดดันไงเพราะเขาก็รู้แค่ทุกวันนี้เขาก็กดดันจากคนรอบข้างเยอะแล้ว ก็ไม่ได้กดดันแต่ฝากไข่ไว้แล้วแค่นั้นเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ